แฟชั่นยุค 10 มันเป็นร้านล็อกเก็ตเก่าแก่มาก เปิดมาประมาณ100 ปี เป็นร้านล็อกเก็ตแรกของประเทศสยามไปดูกัน สวัสดีค่ะคุณชวลิต
สวัสดีครับ
คุณชวลิตนะคะ เจ้าของร้านล็อกเก็ตแห่งแรกในประเทศสยามนี่ค่ะ ความเป็นมาของ การทำล็อกเก็ต
งานล็อกเก็ตก็จะเป็นงานขึ้นตัวเซรามิกเป็นสีขาวนะฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะได้รูปมาเราก็จะเอารูปคุณมาขึ้นโครงภาพ
ค่ะ
ฮะ จากโครงภาพแล้วเราก็จะระบายให้สีตามรูปเนี่ยฮะอย่างนี้ฮะก็เหมือนกับอันนี้ที่มีรูปมาก็จะทำลักษณะแบบนี้
ค่ะ อ๋อค่ะถ้าความต่างจากคอมพิวเตอร์กับงานเขียนมือ
คือเป็นงานที่อื่นเขาจะเป็นงานลักษณะเป็นงานสกรีนงานคอมเดี๋ยวนี้เขาเป็นงานเพราะงานล็อกเก็ตคืองานเซรามิกเพราะฉะนั้นเซรามิกในกระเบื้องชามมันก็จะมีที่เป็นลอกสติกเกอร์ลอกลายหรือทำสกรีนได้นะครับ
ค่ะ
แต่ของที่ร้านจะไม่ใช่จะอธิบายไปที่อธิบายฟังว่าของเราใช้ระบบขึ้นโครงภาพแล้วก็ระบายสีแบบล็อกเก็ตโบราณ
อ๋อค่ะ
พอล็อกเก็ตโบราณเขาจะใช้ระบบไม่มีระบบนั้นฮะคือระบบดั้งเดิมเขาจะเป็นระบบนี้ คือระบบต้องระบายอย่างเดียวเพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้วิทยาการมันทันสมัยขึ้นคนก็เปลี่ยนเป็นใช้คอมกันเยอะขึ้นฮะเพราะฉะนั้นร้านก็จะเหลือเฉพาะงานที่คนต้องการงานวาดถึงมาที่นี่เพราะนี่งานที่จะไม่เยอะเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ถ้าจะทำคือต้องเอารูปมา
นะฮะตัวอย่างเอารูปมาแล้วก็เลือกขนาด
เอา ตัวอย่างมา เลือกขนาด
แล้วก็ต้องการสีอะไรก็บอกทางร้าน
อ๋อค่ะ
ร้านก็ทำได้ตามสีที่บอกฮะ
ก็ได้เป็นสำเร็จออกมาอย่างนี้
ใช่ครับล็อกเก็ตของที่ร้านมันจะเก่ามากครับพอดีลูกหลานมาทำหรือว่าคุณพ่อคุณแม่มาทำแล้วลูกหลานไม่รู้พอรุ่นหลังๆหลายสิบปีหลาย20
ในเรื่อง ค่ะ
ปีเงี้ยมีคนมาเห็นเขาก็จะกลับมาเอาครับว่าลูกปู่เขาอยู่นี่หรืออะไรเนี่ยเวลาออกรายการเคยออกรายการไปแล้วก็มีเจ้าของรูปเขามาขอซื้อมี
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะสวยอ่ะอันเนี้ยนะต้องทำเป็นที่ระลึกนะ
ครับ ครับ
ให้ลูกหลานอย่างเงี้ย ของเราก็มีสมัยก่อนคุณแม่ทำไว้ให้
โชว์ได้ไหมครับคุณแม่
ได้
อ๋อพกมาด้วย
พกมาด้วย <laughs> สมัยก่อนเนาะ
ครับ
แต่ว่าเขาคงทำ คนละยุคแล้วมั้งคะ
ฮะ
กล้อง ใกล้ๆ
อ๋อแล้วเราก็ไปใส่กรอบเอาเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับฮะทางร้านจะไม่ได้ทำกรอบให้นะครับ
อ๋อทำแค่นี้
ทำแค่นี้เองฮะ
แล้วก็ไปหากรอบใครอยากจะทำอะไรก็ไปทำ
ครับ
สวยนะคะมันดูแบบ
ครับ
มันเป็นที่ระลึกที่ดีเลยอ่ะ
งานที่ร้านจะเป็นงานแบบพยายามวาดให้มีมิตินะครับถ้าคุณไปทำงานคอมหรืองานคอมพิวเตอร์เนี่ยภาพมันจะออกมาเหมือนขี้ผึ้งคือมันจะแข็ง
ค่ะ
ของเราเป็นงานระบายสีเราเพิ่มความลึกของภาพได้ส่วนรายละเอียดเราเติมให้ได้อันนี้คืองานล็อกเก็ตเก่านะฮะ เป็นสีแบบโบราณพวกนี้สีแบบนี้เราจะไม่มีแล้ว
อืม
นะ
เนี่ยสีโบราณอันนี้
ฮะ เป็นลักษณะสีโบราณฮะ แต่ยังไงเราก็รักษาเอกลักษณ์คือเราจะมีรายละเอียดมันจะไม่เป็นแบนฮะ ภาพจะมีมิติ
กี่ปีแล้วครับ
พวกนี้น่าจะ80 ปีขึ้นไปอะฮะ
ใช่ส่วนมากคุณพ่อคุณแม่เขาจะทำให้ลูกคนละอันอันอันของเราก็ยังได้อันหนึ่งทำไว้เนี่ยผ่านไปมันก็40-50 ปีนะมันดูแบบ คลาสสิกดีออกอะไรที่ร้านล็อกเก็ตยังมีคนนิยมอยู่คะคนมาทำ
อ๋อ ก็ส่วนใหญ่นี่ที่ร้านอะนะคนที่มาทำก็คือเป็นส่วนใหญ่จะทำรูปพ่อแม่ฮะเขาใช้นับถือกันแล้วเขาชอบงานที่ร้านคือเขาต้องการงานวาดเขาถึงจะมาทำที่นี่เพราะราคามันจะค่อนข้างสูงกว่าที่อื่นหน่อยเพราะว่าที่อื่นเดี๋ยวนี้มันทำงานมันก็ที่บอกฮะเขาบางคนเขาทำมาแล้วบอกไม่สวยไม่ชอบมันดูไม่มีชีวิตทำที่เนี่ยอาจจะดูแบบว่าภาพพ่อแม่เขาจะดูมีชีวิตไงฮะ
ค่ะ
อย่างบางอันที่เป็นรูปที่มันไม่ดีเลยเขาก็อยากมาทำที่นี่เพราะว่าเวลารูปไม่ดีไปทำที่อื่นมันจะยิ่งแย่ลงไปใหญ่เพราะที่นี่จะเติมสีสันให้อย่างรูปพระเนี่ยรูปพระรูปนี้เป็นคือรูปที่ไม่ดีคือจะมีไม่มีมิติภาพจะแข็งมาก
ค่ะ ค่ะ
พอเรามาทำให้เราก็จะเติมพอเป็นงานวาดเราจะเติมสีสันให้ฮะก็คือจะดูแล้วเป็นไม่แข็งแบบนี้ไม่ขาวที่ขาวดูเป็นภาพท่านมีชีวิตขึ้นมาพอดูนี่มันจะดูเหมือนขุ่นไปหน่อยแข็งแข็ง
อ๋อ ค่ะ คนก็ยังนิยมทำกันอยู่เพราะว่าเป็นที่ระลึกได้ไง
ฮะที่ระลึกส่วนใหญ่ทำเป็นที่ระลึกฮะ
มีใครสนใจทำไหมคะ เด็กรุ่นใหม่ แต่เราสนใจนะนี่ไงเราก็ใส่รูปเรา กับรูป คุณพ่อรูปแฟนแล้วก็ให้ลูก ลูกก็เก็บไว้ก็ให้ลูกให้หลานดูได้ไงเนาะเป็นที่ระลึก
ส่วนใหญ่ที่นี่เป็นของที่ระลึกครับส่วนใหญ่ล็อกเก็ตนี่ทำเป็นที่ระลึกเป็นที่ห้อยคอ
ใช่เป็นที่ระลึก
ผู้ที่เรานับถือหรือผู้มีพระคุณอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่แล้วแต่จะไปเป็นสร้อยหรือว่าไปเป็นจี้ร้านเปิดปิดกี่โมงคะ
ร้านเปิด 10 โมงเช้าปิด 5 โมงเย็นนะครับวันอาทิตย์ปิดร้านฮะ
วันอาทิตย์ปิดร้าน
สามารถสั่งได้ทางไหนหน้าร้านหรือว่าใน
ลูกค้าต้องมาติดต่อที่หน้าร้านอย่างเดียวอะครับ
ต้องมาหน้าร้านเอาของมาให้ดูเนาะ
ต้องเอาของมาดูตีราคารวมขอดูรูปด้วย
ใช่ใช่ถ้าใครสนใจนะคะอยากจะทำล็อกเก็ต ระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณพ่อคุณแม่จะทำให้ลูกนะคะร้านนี้นะคะอยู่ที่นางเลิ้งนะคะเปิดมา100 กว่าปีนะคะร้านแรกของประเทศสยามชื่อร้าน
นางเลิ้งอาร์ตครับ
นางเลิ้งอาร์ตนะคะ
โอเค
บ๊ายบายไปก่อนนะคะ